พระราชพิธีพืชมงคลแรกนาขวัญ สิบเจ็ด พฤษภาคม วันพืชมงคล เป็นพระราชพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร และพยากรณ์ความอุดมสมบูรณ์ของการเพาะปลูกในปีนั้นๆ โดยจะเลือกวันที่ดีที่สุดของแต่ละปีเป็นวันพืชมงคล เพื่อประกอบพระราชพิธี โดยพืชพันธุ์ที่ใช้ในการเสี่ยงทายจะแจกจ่ายให้กับประชาชนในจังหวัดต่างๆ เพื่อเป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคลแก่การเพาะปลูก นอกจากนี้วันพืชมงคลยังเป็นวันเกษตรกรไทย เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรรมในเศรษฐกิจไทยอีกด้วย ซึ่งเจ็ดคำทำนายพืชพันธุ์ที่ใช้ในการเสี่ยงทายเลือกกินของพระโคนั้น จะมีความหมายแตกต่างกันไปโดยมีดังนี้ หนึ่ง ข้าว ธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี สอง น้ำ น้ำท่าจะบริบูรณ์ ธัญญาหารพลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ สาม ข้าวโพด ธัญญาหาร พลาหารจะสมบูรณ์ดี สี่ งาดำ พลาหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ห้า ถั่วเขียว พลาหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี หก หญ้า น้ำท่าจะบริบูรณ์ ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร และมังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ เจ็ด เหล้า การคมนาคมจะสะดวกขึ้น ค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง และทั้งหมดนี้ก็คือเจ็ดคำทำนายในพิธีพืชมงคลแรกนาขวัญอีกหนึ่ง เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรไทย